สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและก็อยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้ ปะ ข้ามได้อยู่บ่ปุ่นนะ ไปบ่ได้บ่ไล่ออกปะ ทางลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้ โม่โม่งัวไผนี่ งัวคูลิงแม่นบ่ เอาล้านพี่น้อง เอาล้าน เปลี่ยนกับแม่แม่เพิ่นมาเกี่ยว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปนี่เด้อ <laughs> อย่างัวซ่อนพี่น้องมึงดู งัวหมี เอาล้าน คุณเกี่ยวข้าว คุณเกี่ยวข้าว <laughs> สันดีปูนาเอาล้านอาจจะสิย่างมาโอ้อะ มาย่างย่างย่างน้ำอายเด้อปูนาปะ เอาล้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงเกี่ยวข้าวซ้ำ อืม เตืองามแท้สลาซื้อให้เมื่อวานนี่ไปตลาด ไปย่างน้ำอายพู ระวังตกกันหน้าเด้อ สิพาไปเบิ่งคูลิงพี่น้อง คูลิงเพิ่นมาเกี่ยวข้าวแล้วมื้อนี้นะ ปะปะไปหาคูลิงปะ ย่างย่าง ปุ่น คือมีหลายคนแท้น้อปะไปย่างหน่อยปูนาเด้อ สบายดีอันป่าลุงเด้อปูนา สบายดีป่าลุงมองสิอ่ะเจ เจเบิ่งอยู่เจหันหน้ามาดู เจ เจเจคุณลิงทางเจพี่ อันนี้น่าจะเลี้ยงพี่น้อง นี่หน้าหน้าสาวเนาะแม่เพิ่นมาเกี่ยวซอยหน้าสาว อันนี้หน้าคุณลิงทั้งพี่ทั้งพี่ ทั้งพี่ทั้งพี่ นี่ เจ้าคุณลิงเพิ่นเกี่ยวอยู่ลงมาลงมาลงมาย่างไปทางพี่ ไปย่างย่างตามอ้ายระวังตกข้างหน้าเด้อเบิ่งน้องหน่อยเด้อเบิ่งเบิ่งพาเลาะถงเลาะทาให้เด็กๆพาเลาะระวังตกข้างหน้าเด้อซันนี่เด้อย่างดีๆมีหลายคนบ่ลูกข่อยเด้บ่แม่นลูกเด้อพี่น้องหลานเนาะลูกลูกเอื้อยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยให้แม่ให้แม่ก็พอเอาเอาเด้อๆๆตกอีหลีหั้นเด้ <laughs> ใจแนมมาดูซันนี่ซันนี่แนมมาดูบ๊ายบายบ๊ายบายยิ้มหวานยิ้มหวานเออไปผู้ใดแหละเกี่ยวข้าวนำพุ่นน่ะไปเบิ่งไปเบิ่งโอ้แล้วแล้วมื้อนี้สี่คนพู้นนี่ทีมเลยไปะพู้ไปเบิ่งผู้ใดนั่นน่ะผู้ใดเกี่ยวข้าวนะผู้น่ะผู้ลิงบ่เกี่ยวข้าวนะเบิ่งผู้ลิงเกี่ยวข้าวเป็นอยู่บ่คือมีหลายคนแท้มีหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนเอิ้นผู้บ่าวฝั่งไทยมาเกี่ยวซอยแหน่
บ่อยากผู้บ่าวฝั่งไทยมาลำบากนำข้อย
<laughs> อืมแต่ลิงใหญ่ๆผู้บ่าวฝั่งไทยมาลำบากบ่อยากให้ผู้บ่าวฝั่งไทยมาลำบากซั่นน่ะ
งามคือหล่อดี
รอบ่ลิง
มาเกี่ยวข้าวพี้
เดี๋ยวลงไปเด้อให้กำลังใจกับพ่อ
ลงมาโลด
ให้กำลังใจสลิงกับพ่อเออเพิ่นเกี่ยวข้าวเป็นกว่าข้อยอีก
ก็เป็นได้เนาะลูกชาวนา
<laughs> ลูกชาวนาเพิ่นว่าผู้บ่าวไว้มาเกี่ยวซอยบ่
บ่ บ่มีผู้บ่าว
ผู้บ่าวฝั่งไทยเด้ซะ
บ่มี
ผู้บ่าวฝั่งไทยเด้ซะเอิ้นผู้บ่าวฝั่งไทยมาเกี่ยวซอยแหน่
มาเด้อมาเกี่ยวข้าวช่วย นี่บ่คุณลอยห้องน่ะ
นั่นดิคนน้อยห้องน่ะเบิ่ง <laughs>
พาแต่ซึ่ง
พู้นคนน้อยห้องก็บ่ได้ยินเบิ่งดีกว่าแน่บ่บ่เตี้ยบ่ลอยอันนั้นต้นข้าวมันบัง อืม
แล้วบ่น่าก็เขียน
แล้วแล้วจ้า พามาเบิ่งสลิงเกี่ยวข้าว โอ้ยหาเบิ่งยากเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้นะ <laughs> แม่นบ่สลิง
บาท
ฮะ
โอ้ยเกี่ยวกัน
ปีละเทื่อก็แม่นแล้วว่ะหาเบิ่งยากอันใดเกี่ยวข้าว
ฮะ เอ้าปีหนึ่งเฮ็ดเกี่ยวทีหนึ่งเนาะ
อืมเบิ่งน้องเด้อเบิ่งน้องให้แหน่เด้อเบิ่งน้องเด้อปูนาเด้อบ่ให้น้องลงคะนาเด้อเอาอันนั้นได้สลิงผู้ใดซะ
ฮะ
ทางพุ่นนะ
เจ้
ข้อยบ่รู้จักสามคนน่ะ
เอาไม่แหวดิ
เออแม่แบะบ่นั่นน่ะ
เจ้
น้าสาวอะ
ไม่แหวบ่มาบ่
อ้าวมีผู้ใดแหน่ซะ
เสร็จแล้ว
เจ้ามารับจ้างบ่จัก
บ่
หรือว่า
นี่ว่านี่
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเดียวกัน พี่น้องทางแม่ใหม่สลิงพี่น้องเอ้ยก็คือ คนบ้านห้วยบ่ลิงคนบ้านห้วยพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวไทยเอ้ยมาซอยสลิงเกี่ยวข้าวหน่อยเด้อมีคนถามว่าข้อยเกี่ยวคือบ่สางคงสภาว่าบ่ให้สางเลยลิงเออท้าอยู่นี่แหละท้าเบิ่งท้าเบิ่งท้าอยู่นี่แหละนี่นี่
มันคันไงบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
สู้ๆนะจ๊ะทำไมไม่ให้ผู้บ่าวมาช่วยล่ะจ๊ะ
ว่าง่ายเสีย
<laughs> บ่ลิงเจ้าคือสาง
อ่าขยายช้าง
เออแล้วแต่เนาะ
เออ
แล้วแต่พี่น้องบ่ใส่ใส่ใส่มันฮ้อนมันฮ้อนเบิ่งเบิ่งจักหน่อยไปไปอันนั้นเนาะไปเมืองเนาะถ้าคราวหนึ่งเด้อจักหน่อยไปเมือง
ไป อยู่เมือง
เดี๋ยวบอกลุงสลิงก่อนนะ
ไปกับไผ
ว่าสิไปซื้อหน่อไม้มาแกงเพล
อยู่เมือง
บ่อยู่บ้านดงคำหลวง
บอกว่าอยู่เมือง
แบบว่าข้อยเกี่ยวแล้วข้อยบ่ได้สางหั้นน่ะดิงข้อยลงคลิปไปเขาเจ้าก็เลยถามอยู่ว่าคือบ่สางแล้วแต่เด้พี่น้องแล้วแต่ไผอยาก
แล้วแต่
ไผมักสางก็สางมาพี่มาพี่ไผอยากสางก็สางเนาะ
แม่น
เกี่ยวไวอีหลีพี่น้องสลิงนะป๊า
เดี๋ยว
เข้าอีหลีแหละยังบ่อั่นสลิงยังบ่ทันทักทาย เอฟ ซี ว่าซั้นสบายดีแหน่เด้อ
สวัสดีพี่น้องมาเด้อมาเกี่ยวข้าว
เอิ้นผู้บ่าวไทย
เกี่ยวข้าวซอยแหน่
เอิ้นผู้บ่าวไทยมาเกี่ยวซอยแหน่
เอิ้นแล้วผู้บ่าวไทยผู้บ่าวลาวผู้บ่าวต่างประเทศมาเกี่ยวข้าวซอยข้อยแหน่มาเบิด
<laughs> เขาเจ้าว่าสิเอารถอันนั้นมา
มาเบิดเอามาโลด
เอารถมาเกี่ยวเขาเจ้าว่าบ่อยากอยู่ไทอยู่ไทยบ่มีแล้วเกี่ยวมือหั้นนะมาโลดพี่น้องสลิงว่าแบบใดก็มาได้เขาเจ้าขอเฟซเจ้าได้สลิงเห็นอยู่บ่เขาเจ้าส่งมาหาน่ะผู้บ่าวฝั่งไทยน่ะมีอยู่บ่
เห็นแล้ว จักบ่เห็น
บ่เห็นสลิงบ่
มี บ่มีซ้ำคือบ่เห็น
บ่เห็นบ่
บ่
เนี่ย ในร้านคนนะพี่น้อง
นี่นี่นี่
จันนี่
นี่
ยิ้มหน่อยไหมตาหวานตาหวาน สิเก็ตเขาเลยค่ะ
นางคาคอ
ป้า เขาเพิ่นให้ใหญ่ๆเลยพี่น้องผู้ใดใจดีก็มาเกี่ยวซอยเพิ่นเด้อ วันหยุดเพิ่นจังได้มาเกี่ยวเนาะคันบ่แม่นวันหยุดเพิ่นก็บ่ได้ออกมาดอกพี่น้อง ไปสอนเนาะลิงเนาะ เกี่ยวไวดีเด้อพี่น้องสลิงเพิ่นเกี่ยวข้าวไวอยู่ พอจะเป็นลูกไผ่คนไทยได้ไหม เดี๋ยวแต่
โอเค
ข้อยเกี่ยวก็บ่ได้สร้างเขาเจ้าว่าเป็นหยังคือเฮ็ดเป็นกำแนวนี้ดิง
เอาดิ ฮะ
เป็นหยังเกี่ยวข้าวเขาเจ้าว่าคือเฮ็ดเป็นกำแนวนี้
เอามีน้ำ
มันมีน้ำพี่น้องเอ้ย
มันมีน้ำถ้าแบบฝนตกเราบ่เฮ็ดเป็นกำมันก็สิพรเขามันก็สิตกน้ำเบิด
เออ อืม
เวลาฝนตกห่ำน่ะ
หั้นแหละแบบว่าเขาเจ้าบ่รู้หั้นเดะ
ถ้าเราเฮ็ดเป็นพรแบบนี้มันก็เก็บสำบาย
อืม
พรเขามันก็บ่ตกน้ำ
เพราะว่า มีมีมีหลายคนเนาะถามว่าเออสนามคือเกี่ยวข้าวแบบเป็นพรแนวนี้เห็นบ่
แล้วแต่เบิ่งนี่มีน้ำมีน้ำ พู้นแม่นจนย่างอันนี้บ่อยากให้เกี่ยวเกิดมา
คุณพ่อเอารองเท้ามาให้นะคะเอารองเท้าบูทมาให้ลูกสาวนะคะ ทำไมดีแบบนี้
ย่าง
<laughs>
อืม
เพื่อลูกสาวนะคะคุณพ่อบอกว่า
เก่า
ดีได้สลิงยังใส่รองเท้าบูทข่อยปาตีนเปล่าเลยพี่น้อง มื้อนี้มาให้กำลังใจมื้อนี้ขอไข่อยู่บ่แดดปานใดเนาะโอ้ยมื้อนั้นข่อยเกี่ยวแดดแดดเอามาให้สลิงเด้อเอามาให้สลิงเด้อใช่เอาเกือบให้สลิงด้วยค่ะ
ใส่บ่ได้คือเก่า
เด้ๆ เอามาให้สลิงด้วยค่ะในเกือบนะ นั่นนี่ ใช่ไปเอาให้ไหมสลิงเห็นไหม ไปเอาดู <laughs> ซึ่งสงสัยอยากนอนแล้ว อยากนอนแล้วตา
สวยแน่
อืมสวยเลยดิ ใครแต่บ่แดดปานใดพี่น้อง
คุณไปไสซะ
ฮะ
บ่คุณน่ะ
พวกคุณเหรอคะพวกคุณ ไปสานกระแตะคุณคำเกิดสานกระแตะข่อยเอาหลาน เมื่อแล้วบ่โอเคโอเค โรยโรยโรยบ๊ายบายบ๊ายบายคุณหญิงก่อน
มาได้ไหม
เมื่อแล้วบ๊ายบาย
บาย
เกี่ยวเขาเด้อเด้อ ไปเมื่อเนาะ เอาร้านมากินนมกันพี่น้อง ใครอยู่ดอกหาคนหมดมื้อนี้เดี๋ยวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยให้นี่ ใหญ่ๆซะ โรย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  เจ้าเจ้า
ตัวแท้คือ
บ่ได้ไปเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้
ค่าเกี่ยวข้าว
งด งดเที่ยวเด้อจ้า ค่าเกี่ยวข้าวซะเรียกว่า เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นได้จังสิได้ไปเที่ยวจักยามใดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ช่วงนี้ก็เห็นแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
อีก อีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งพี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วพุ่นเลยค่ะ อยากน้ำร้านไปเอาร้านก่อนเด้อวันนี้เด้อเป็นกำลังใจให้นะคะบ่าวไทยวะใครใจดีก็มาเกี่ยวซอยสดิงนี่เด้อพี่น้องอยู่บ้านยางสูงนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขต นั่งเครื่องบินมาโลดพี่น้อง <laughs> มาสิมากันเลย มาลงสะหวันนะเขตก็ได้เด้อพี่น้อง ตอนเราลงมาบ้านยางสูงเนาะ ไป อยากน้ำลูกน้ำหลานพี่น้องเอ้ยไปทางไหนก็บ่ได้ ส่วนนี้ก็สิเห็นแต่อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ในเมืองในนาก็คือสิบ่ได้เข้าไปหรอก บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย ค่ะนั่นๆเพิ่นเห็นแมงกะเบือหั่นเด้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  แมงกะเบือบินมาหาเพิ่นน่ะไปไปไป ย่างไปหาเขาแมงกะเบือ อืมฮึ นี่ <laughs> มันตื่น ตื่นผีเสื้อพี่น้อง เนาะสนินะไปแล้ว อยากน้ำลูกน้ำหลานพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ค่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่เนาะ ยังไม่สะดวกพาไปเที่ยวในเมืองเลย โดยโดยโดย บายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เราสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อเดี๋ยวไปเอาร้านกินนมก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อคลิปนี้ก็พามาเบิ่งสลิงเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ วันหยุด วันหยุดเพิ่นจังได้มาเกี่ยวข้าวพี่น้อง หน้าเพิ่นก็ให้ใหญ่ใหญ่ไผใจดีก็มาเกี่ยวซอยเพิ่นนี่เด้อ อืม โดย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  โอ้แม่คุณเกี่ยวข้าว โอ้ยทางนี้ก็เกี่ยว โอ้ยเกือบตกกันหน้าพี่น้องเอ้ย ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนนะไป จ้ะตั้งปีตั้งปี บ๊ายบาย